และในช่วงเวลานี้จะพาคุณผู้ชมไปดูภาพบรรยากาศนะคะ ของงาน CP Land Presents เจอสุขเจอนั่นเจอนี่ที่พาร์คคอนโดดรีมจังหวัดนครราชสีมา กับสิงโตนำโชคค่ะ
CP Land หนึ่งในผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำของประเทศไทย ประกาศความสำเร็จแคมเปญ CP Land Presents เจอสุขเจอนั่นเจอนี่ ที่ส่งมอบคาราวานความสุขผ่านเสียงเพลงไปตามโครงการต่างๆของ CP Land ช่วยดันยอดขายอสังหาริมทรัพย์ในต่างจังหวัดของ CP Land ขยายตัวเพิ่มขึ้น 60% เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อน ส่งผลให้รายได้พุ่งทะยานสู่ระดับ 800 ล้านบาทในช่วงครึ่งปีแรกค่ะ
ผมคิดว่า CP Land เราได้เปรียบหลายเรื่อง แล้วก็ทำให้ยอดขายยอด รับรู้รายได้ของเราเนี่ยโตค่อนข้างดีนะครับ ถ้าหากว่าเปรียบเทียบกับปี 65 เนี่ยเราโตกว่าปี 65 ประมาณ 60%สำหรับครึ่งปีนี้แล้วนะครับ ประกอบกับในเรื่องของการ refresh brand ตัว branding ตัวใหม่เนี่ยที่เราไม่ได้ทำมาประมาณ 10 กว่าปีแล้ว แล้วมีพี่สิงโตที่มาช่วยชูโรงของเราเนี่ยนะครับ ก็เลยทำให้เป็นที่รู้จักในเกี่ยวกับเรื่องของ branding ธุรกิจของ CP Land ที่ นอกเหนือจากคอนโดและบ้านแนวราบแล้วเนี่ยมันก็ยังมีธุรกิจอย่างอื่น ก็เป็นที่จดจำแล้วก็เป็นภาพจำของคนโดยทั่วไปได้มากขึ้นนะครับ
หลังจากที่ CP Land ประกาศ Refresh แบรนด์ใหม่ในรอบ 10 ปี เพื่อตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของทุกชีวิต และเพื่อต่อยอดความสำเร็จจากภาพยนตร์โฆษณาความสุขเกิดขึ้นได้ทุกที่รอบตัวคุณ ที่นำแสดงโดยสิงโตนำโชค จากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นของแคมเปญนี้ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจค่ะ
ฝากนะครับผลงานการแสดงโฆษณา CP Land ของผมเองนะครับ ก็เพิ่งไปแสดงนะครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ แล้วก็ยัง มีภารกิจที่ไปมอบความสุขนะครับ นอกจากผมแล้วเนี่ยก็ยังมีพี่ๆศิลปินอีกหลายท่านนะครับ ไปมอบความสุขให้หลาย ๆ ที่นะครับ ยังไงก็ฝากติดตามแคมเปญนี้ด้วยนะครับ CP Land เจอสุขเจอนั่นเจอนี่ครับผม
แคมเปญนี้นอกจากช่วยกระตุ้นในส่วนของยอดขายแล้ว และยังเป็นการแทนคำขอบคุณลูกบ้านโครงการ แขกที่เข้าพักโรงแรมในเครือฟอร์จูนกรุ๊ปรวมถึงพันธมิตรทางธุรกิจที่ให้การสนับสนุนด้วยค่ะ